สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพลิกล้านเม็ด กับผมนะครับ ดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ วันนี้เรามาไกลกันถึงพัทยา นี่เลยอยู่ที่ Tiffany Show นะครับ เรียกได้ว่าวันนี้เป็นการรวมตัวของยานแม่มาหลาย ๆ ดวงเลยเลยทีเดียว เพราะว่ามีการประกวดรอบชิงชนะเลิศนะครับของ Miss Tiffany ปีนี้ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการเสียเวลาตามโก้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีใครเด็ดๆเผ็ดๆมันๆกันบ้างตามมาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่านี่คือน้องลูกปัด
พี่โก้
เลิศน้องลูกปัดคะ
ค่ะ
กล้องน้องดูลงทุนแล้วมีมีเสียงด้วยของพี่เป็นกล้องโทรศัพท์ค่ะต้องเดินมาใกล้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ อ่าได้ได้สวัสดีค่ะ
เออ
เป็นเกียรติมากที่แบบว่าได้ออก channel ของพี่โก้
คนสวย นี่เขาได้ตำแหน่งใหม่แล้วนะเป็น
ค่ะตำแหน่งอะไรคะ
อธิบดีหรือเป็นอะไรนะ หรือผู้อำนวยการ
ผู้บริหารมองช้างคาเฟ่หรือหมู่บ้านช้างพัทยาค่ะ
อ๋อ ผู้บริหารหมู่บ้านช้าง
ใช่ค่ะ
พัทยา
ต้อนรับนะคะ
คือตัวจริงเสียงจริงเนาะช่วงโควิดเราก็ยังแบบไลฟ์เจอกันเนาะ
สวัสดี โอ้โหช่วงนั้นเหนื่อยมาก
ให้กล้วยกันสุดฤทธิ์เลยเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเพราะว่าคนไทยสนับสนุนเยอะค่ะ
โอเค
พี่โก้เป็นไงบ้างคะวันนี้มาประกวดมาประกวดเองหรือเปล่า
มามอบมงสิคะ
มามอบมงเพราะเราเป็นผู้ชนะ
เมื่อ เราเป็นเมื่อปีที่แล้วปีนี้เราก็ต้องมามอบมงของเราเนี่ยให้กับรุ่นน้อง
ค่ะ ปีนี้มอบมงให้กับรุ่นน้องนะคะ
นี่ลงปีหน้าหรือเปล่า
อ่าลงไปแล้วค่ะตุ๊บค่ะ
เออปีหน้า
อ๋อปีหน้าเหรอคะ
ปีหน้านี่เรายังบอกว่าเด็กอยู่
อายุหนูยังได้ใช่ไหมคุณแม่
ยังได้สวยขนาดนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนก็ไปเฉิดฉายกันในงานดีกว่า
<laughs> ค่ะ ใช่แล้ว
จะเป็นยังไงไปกับลูกโก้แล้วก็ลูกปัดนะครับ
โอเคไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้บัตรเรียบร้อยแล้วต้องรีบขึ้นไปแล้วครับเพราะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะการประกวดเริ่มต้น เรามาเจอมิสทิฟฟานี่นะครับ ปีแรก <laughs> พี่ส้มโอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โก้รองมิสอาคาซ่าแล้วก็มิสคาลิปโซนะคะ
เออ นี่มิสทิฟฟานี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อันนี้มิสทิฟฟี่สองพันยี่สิบค่ะ
ปีหน้า ปวดหัวตัวร้อน
ใครเจอก็ปวดหัวไปหมดค่ะ
ได้ข่าวว่าปีนี้พี่ส้มโอส่งเด็กประกวดด้วย
จริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าเขามัดมือชกเพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นน้องสถาปัตย์แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยคือนางแบบว่าเป็นเน็ตไอดอลซึ่งเป็นลูกสาวเรา
เออ เออ
นางแบบว่าแม่ช่วยส่งหนูหน่อยขอร้องแล้วก็โอเคแล้วก็ช่วยส่งเฉยๆโดยที่แบบว่าผลักดันเฉยๆค่ะดูแลลูกนู่นนี่นั่น
อืม เออ ดังนั้นเวลาเด็กได้ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
อุ้ยของของไอ้นี่ของของชื่ออะไรนะมาซี่ไม่คิดค่าอะไรเลยค่ะ
โอ้
ช่วยด้วยใจส่งเด็กแล้วเหรอคะ
เป็นแม่พระว้ายคุณนุชสุธิดาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ พี่นุ๊กค่ะ
แล้วคนนี้มาประกวดด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวปีหน้าจะส่งเลยนะคะเด็กคนนี้ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหายออกยาเมื่อไหร่ปีหน้าจะลงนะ
โอ้
ทำไมหุ่นเสียสับ
คะ
อุ้ยตายแล้ว
ขนาดนี้คะน้อง
พ่อแมวจะไม่ทัน เออ นี่นุกจะลงปีหน้า
ใช่
อ่าเดี๋ยวรอให้หายออกยาก่อน
ใช่ไหม
ค่ะแต่ถ้าเกิดเรื่องส่งเด็กเนี่ยอยากให้ถามตากล้องนิดนึงนะคะ
อันนั้นคนละส่งเด็กเด็กคนละอย่างค่ะ อันนี้เป็นเด็กกับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คนเริ่มกันแล้วนะอุ้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยก่อนนะตามมาเลยนะอาถ่ายรูปนิดนึงขออนุญาตนะจ๊ะ แม่อ้วนรีเทิร์นค่ะมาเชียร์ใครคะ
เชียร์คนที่ชื่ออนันต์เสนาทอง
เอาคนนั้นลงด้วยเหรอคะ
คนนั้นลงด้วย
อุ้ยงั้นตัวเก่งเลยนะคะ
คนตัวเก่งค่ะขา
แต่ต้องระวังเจอโก้ธีรศักดิ์นะคะ
เรายังรอตัวใหม่นะคะเพราะว่ามีการผิด
ระวังเจอโก้ธีรศักดิ์คนนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหมต้องลงทั้งคู่
คู่นะคะ
ต้องบอกว่ากรี๊ดกันเจ็บคอเลยลุ้นมากพี่นุ๊กเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกนะคะ แล้วก็แบบ top five ก็สวยทุกคนด้วย
เออ แล้วก็แบบว่าเราแบบติดขอบเวทีเลยอ่ะ เอาเป็นว่าอีกไม่กี่วินาทีจะประกาศแล้วว่าใครจะเป็น Miss Tiffany สองพันยี่สิบ คนต่อไปนะครับ นี่คือบรรยากาศที่สาวๆรออยู่ รอ on air สดด้วย
หมายเลขสิบห้าครับคุณพัชราบุญน้อย รองชนะเลิศอันดับสอง Miss Tiffany สองพันยี่สิบ The Next Level ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขห้าครับคุณเมธาวีทองไทยแท้ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับสายสะพายถ้วยรางวัลและรางวัลเงินสด แปดหมื่น บาท gift voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกคลินิกเสริม
ในนี้จะเป็นผู้ที่ได้ครอบครองตำแหน่ง Miss Tiffany สองพันยี่สิบ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ชื่อที่ผมประกาศจะเป็นชื่อของ Miss Tiffany ประจำปีนี้นะครับ และ Miss Tiffany สองพันยี่สิบ The Next Level ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลขสิบค่ะ
และนั่นหมายความว่าหมายเลขสิบห้าคุณอภัสราหมื่นน้อยนะครับ ก็ได้เป็นผู้ครอบครองนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครับ
Miss Tiffany สองพันยี่สิบ จะได้รับมงกุฎเพชรจาก Yale Diamond Gallery Peacock รถยนต์ บี เอ็ม จี แซด เอส
เรียบร้อยไหมครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับการประกวด
ในด้านล่างได้เลยภาพพร้อมไหมครับถ้าเสร็จแล้วยังไง
Miss Tiffany สองพันยี่สิบนะครับ
บอกนิดนึงเรียบร้อยนะฮะขอบคุณครับ
และผลก็ออกมาแล้วนะครับว่าคนที่ได้ก็คือ
เชิญคุณลิสาอยู่บนเวทีต่อกันนะคะ
น้องร็อกนะครับระดามาเพื่อมง ต้องบอกว่าตอบคำถามก็ดีนะครับ
ลำดับแรกนี้นะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณลิสานะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณยุทธศักดิ์สิทธิสอนค่ะ
แล้วก็ คือแบบสิบเต็มสิบเลยตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศท้ายงานแล้วนะครับก็คือถ่ายรูปแล้วก็ ร่วมแสดงความยินดีนะครับ วันนี้เรามีเซเลบริตี้มาร่วมกันมากมายด้วยตามไปดูเร็วคุณมาค่ะคุณแก๊ปนะคะสวัสดีค่ะ เป็นไงคะสมใจไหมคะ
สมใจค่ะ
สมใจนึกเลยไหมคะ
สมใจอยาก
เออ
สมมงมาก
สมมงมากเลยนะทั้งคู่ก็สมมงมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ด้วย
ดูดีตลอดเลยนะคะพี่มาร์ค
วันนี้ next level
กันเหมือนกันนะคะ
ครับผมถ้าเรียบร้อยแล้วยังไงบอกนิดนึงนะฮะให้สัญญาณนิดนึงนะครับ
next level เนาะ เออดูสิ next level เลยนะ เออ
โอเคไหมครับ
นี่มาก็เป็นเทียมสามท่านเลยนะคะ ค่ะ ดีตลอด
โอเคนะฮะที่จะ
สวัสดี สบายดีไหมครับ
เรียนเชิญคุณลิสาอยู่บนเวทีต่อกันนะคะลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการค่ะคุณนฤพล
ไม่เจอนานเลย คิดถึงนะครับพี่ ได้ได้ นี่เลยค่ะ พี่ส้มโอยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าน้องซินดี้เป็นแบบว่า
ค่ะ
top ห้า นะคะหนึ่งในห้า
ใช่
ยังไงคะเป็นความภาคภูมิใจ
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วน้องเนี่ยเริ่มจากศูนย์เลย แล้วก็เราเนี่ยแบบว่า อุ๊ย เหนื่อยกันเนาะ
เริ่มเริ่มจากเดินไม่ได้เลยแม้แต่
ใช่
เอ
ก้าวเดียว
ใช่ตอนนี้เราก็แบบว่า
อ
เหมือนกับยกภูเขาออกจากอก แต่เราก็มีแบบว่ารางวัล ที่แบบว่า เนาะ คือ Top ไฟว์ นี่คือสุด
เออ
แล้วก็บอกเลยว่า
หนูภูมิใจมากที่มีพี่เป็นคนดูแลหนู
ภูมิใจไหม
เป็นคนส่งหนู
เออ
คือต้องบอกว่าปีนี้เป็นการประกวด
เนอะ
Miss Tiffany ที่หินที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะว่าลอง
หินมาก
ลองสามคน แล้วก็มีคนที่เคยติดหนึ่งในสิบมาด้วย แล้วก็มีคนที่มีความสามารถเยอะแยะมากมาย
โอ้
เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ ภูมิใจในตัวลูกสาวมากค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ น้องซินดี้มีอะไรจะฝากไหมคะ ฝากถึงประชาชนทั่วไป
ได้ค่ะ ฝากติดตามหนูเองหลังจากนี้ด้วยนะคะ หนูมั่นใจว่าหนูจะผลิตคอนเทนต์คุณภาพให้ทุกคนค่ะ
เออ
เออ เป็นสถาปนิกด้วยเนาะ
ใช
ถูกต้อง
เอ่ อ ออกแบบบ้านให้พี่ด้วยนะ
ด้วยความยินดีค่ะ
อ่า สวยมากเลยค่ะ เด็กพี่ส้มโอนะคะ น้องซินดี้ค่ะไหนคะน้องร็อกค่ะ ได้ที่หนึ่งวันนี้ได้มง และดามาเพื่อมงเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมาก ๆ ที่ทำได้จนถึงวันนี้ค่ะ
เออ ยินดีด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ และนี่นะครับก็คือบรรยากาศของ Miss Tiffany สองพันยี่สิบ ครับ เรียกได้ว่าปิดฉากอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสาวสองรุ่นใหม่นะครับ ถือว่าเป็นน้องๆที่แบบเลอค่า แบบเกินคาดและคิดว่าในอนาคตในการแข่งขันก็จะต้องยากไปกว่านี้แน่นอนเลย แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนทำกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรอย่างนี้อีกแล้ว แล้วก็จะมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับติดตามทางพริกล้านเม็ดนะครับ และที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ผมดรโก้ธีรศักดิ์พานุจริยาก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย